โอเคครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแบบ เป็นสนามมวยปล้ำนะครับ สำหรับ dungeon ที่เข้ามานะครับ ก็ที่พูดถึงคลิปก่อนหน้านะครับ ก็มีอยู่ 4 ระดับนะครับ ก็ลงทุกระดับนะครับ ตอนเข้ามาครั้งแรกก็จะมีเป็นระดับทั่วไปแบบนี้นะครับ เมื่อผ่านระดับทั่วไปก็มาเคลียร์ระดับยากต่อนะครับ ต่อเคลียร์ระดับยากเสร็จแล้วก็เรามาเคลียร์ระดับฮีโร่ต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะมาเคลียร์ ระดับฮีโร่กันนะครับ สำหรับอาวุธที่แนะนำในด่านนี้นะครับ ก็ มีอยู่ประมาณ 2-3 ชิ้นนะครับ ก็ที่แนะนำเลยก็จะเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ย้ำว่าผู้เล่นใหม่นะครับ คือแบบ damage ไม่พออย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเป็นนี่เลยครับ พายุลูกธนูครับ แนะนำเลยนะครับ ก็เวลายิงครบ3ครั้งนะครับ ก็จะ สร้างโล่ขึ้นมานะครับ เป็นโล่ของเจ้าตัวนี้นะครับ บาเรียตัวนี้นะครับ ก็ป้องกัน damage ที่3นัดนะครับ ก็พกไปแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำเป็นแบบนี้นะครับ โล่บาเรียแล้วก็เป็นเลือดแบบนี้นะครับ แต่สำหรับผมก็ขอเป็น แบบนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า damage ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็ เอาเป็นว่ายิงลองเล่นดูนะครับ ว่าถ้ายิงบอสทีเดียวไม่ตายอย่างนี้ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ เคลียร์อัตราคี102เรามาดูอัตราคีรวมนะครับ น่าจะเกิน100อยู่นะครับ เจ้าบอสใน dungeon ไม่มีต้านทาน critical นะครับ 81% critical 270เยี่ยมไปเลย โอเคครับ 80% ก็น่าจะติดแล้วนะครับ แทบจะทุกเม็ดเลยนะครับ ขออนุญาตรีเกมครั้งนะครับโอ้ อยู่ๆก็หน่วงขึ้นมาแบบงงๆเลยนะครับ สำหรับอาวุธสำหรับคนที่พลังเยอะนะครับ ก็จะเป็นพวก Red Shadow อย่างเงี้ย เป็นอาวุธประเภทที่ยิงแบบ ครั้งเดียวออก2ครั้งประมาณนี้นะครับ เราจะได้ไม่เปลืองไอเทมในการกดแยก ลูกกระสุนนะครับ ก็อย่างเช่นไม้ไผ่อย่างเงี้ยครับ มีไม้ไผ่ มีธนู มี Red Shadow นะครับ ไอติมก็ได้นะครับ ไอติมก็ยิงไป2นัดเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปลงกันนะครับ ก็1รอบจะมี10ด่านนะครับ เวลาเชิญเพื่อนนะครับ ก็แนะนำนัดกับเพื่อนไว้นะครับ ให้เอาเจ้าธนูมานะครับ ก็พอเลือกธนูเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดช่วยเหลือเพื่อนตรงข้างบนนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวละครเราจะเป็นบอทให้เพื่อนเชิญนะครับ แล้วก็ถือธนูนะครับ จัดรูนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็นัดกับเพื่อนนะครับ ก็ลงระดับเขาจะเลือกระดับไหนก็ได้นะครับ ที่เราได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เอามาหากับของรางวัลตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราทำได้แค่ไหนก็รับเหรียญไปเลยนะครับ ก็อย่างแต่ต่ำๆนะครับ แนะนำให้ผู้เล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวขอดูเหรียญก่อนนะครับ 50 50 150 200 ก็แนะนำให้ทำให้ได้ 39,600 นะครับ ไม่งั้นก็ 25,700 นะครับ ลง2รอบก็น่าจะได้แล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ Let's go ชึบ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  สบายนะครับ ก็วิธีเทสนะครับว่าเราควรเอาอาวุธแบบไหนมาถ้ายิงเม็ดเดียวตายแบบนี้ แนะนำให้เป็นอาวุธอย่างที่2นะครับ ก็ดูตรงกลุ่มนี่นะครับ จะมีทั้งหมด10กลุ่มนะครับ อันนี้ตัวเพื่อนนะครับ ก็ใช้ยิงมอนไปนะครับ ก็เป็นบอสก็แนะนำให้กด50หน่อยนะครับ เผื่อเขาไม่ตายนะครับ ก็สำหรับสัตว์ขี่นะครับ แนะนำเป็นม้าก็ได้นะครับ ไม่งั้นก็เป็นเต่าก็ได้นะครับ เขาจะเพิ่มเลือดให้เรานะครับ สำหรับตรงนี้ก็ยิงแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็สำหรับคนมีพลังเยอะก็ไม่น่าจะยากเย็นอะไรมากมายนะครับ เรียบร้อยครับ ก็กลุ่มที่4แล้วนะครับ ก็อันนี้ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ก็กดคูณ2ไว้ครับ ก็เล็งให้มันได้เยอะๆครับ 1 2 3 โอเค ตัวสุดท้ายเดี๋ยวค่อยยิงก็ได้นะครับ เอาลำโพงมาก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ก็เวลาเลือกเพื่อนมาช่วยก็ เลือกให้ดีๆหน่อยนะครับ เรากลัวเพื่อนนะนี่นะครับ ยิงให้เพื่อนนะครับ ก็ม้ามันซับ damage ได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ นะจะสังเกตได้ว่าเข้าแค่100กว่านะครับ ก็ม้าคิดเกาะตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ก็อย่างตอนนี้เลือดอยู่ 47,000 นะครับ 5% ของ 40,000 นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณเกือบพันหรือพันกว่าๆนะครับ กดข้ามไป ชึบ ปั๊บยิงตรงมือนะครับ เดินลงมาจะมีรอยหยักอยู่นิดๆนะครับ อันตีอัดไปเลยครับ เดี๋ยวโดนเพื่อนครับ ยิงสูงๆหน่อย ใครต้องการทำคะแนนสูงๆนะครับ ก็แนะนำนะครับ อย่าโดนบอสตีนะครับ ยิงไปตรงนู้นก็ได้อะ ยิงอย่างนี้แล้วกันนะ ขยับมาครับ อาวุธฮีโร่ยิงลงไปเลย ปั๊บ ปั๊บ โอเค พอไปครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ขยับครับ โอเค ถ้ายิงติดขี้โล่ของม้าจะเด้งขึ้นมานะครับ ซึ่งเรายิงติดขี้ค่อนข้างจะชัวร์นะครับ แทบจะ 100% เลยก็ว่าได้นะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขึ้นทุกตาเลยนะครับ ปั๊บ นี่ครับ กลุ่มที่9แล้วครับ กดคูณ2ครับ กด50ครับ ยิงทะลุไปเลย น่าจะด่านสุดท้ายแล้วนะครับ กลุ่มที่10เรียบร้อยครับ ได้มาอีกคะแนนอยู่รอด 5,450 นะครับ ตอนนี้คะแนนต่อสู้อยู่ที่ 18,445 แล้วนะครับ ต่อไปเป็นระดับราชันครับ เรามาดูตรงนี้แหละครับว่า มันจะโหดขนาดไหนนะครับ ก็เรามาดูนะครับ กดไปเลย คลิปนี้อาจจะเอาหน่อยนะครับ เผื่อใครอยากดูแบบยาวๆ ก็สำหรับใครที่อยากแบบ กระชั้นชิดก็สามารถกอไว้ข้างหน้าได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับยิงเล่นไปเลย เคาะไหมครับ ถ้าเป็นบอสเหมือนเดิมครับ กด50ครับ เผื่อเขาไม่ตายนะครับ เชิบ เชิบ โอเค กลุ่มที่2 เหมือนเดิมฮะโอเค เอาว่ะ เหมือนเดิมครับ เป็นบอสกด50ครับ เฮ้ยกลัวเลมหิน อะไรครับเนี่ย เพื่อความปลอดภัยของชีวิตนะครับ กดโล่ครับ แล้วก็เคาะไปครับ ก็ไม่ได้แข็งมากนะครับ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตครับ กดโล่ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวคะแนน drop ครับ เชื่อแล้วไง โดนเพื่อนไหมนั่นน่ะ เพื่อนมีเกาะอยู่ไม่น่าจะเจ็บมากนะ ชิป หายแล้ว อู้ดีดีดี โอ้ดีนะไม่เข้าเลือด เฮ้ย ห้ามให้โดนเลือดนะครับ ถ้า โดนเกาะไม่เป็นไรนะครับ ห้ามขึ้นเลขสีแดงแบบนี้นะครับ ชีวิว ขนาดกลุ่มที่5นะเนี่ย บังคับให้เราใช้โล่เลยเหรอ คุณสามครับ เกะกะช่องครับ ดันมด ดันมด พยายามอย่ายิงโดนเพื่อนนะครับ โดนเพื่อนก็นับนะครับ อารมณ์แบบว่าเลือดเราห้ามลดนะครับ 3ตัวเนี่ย เลือดห้ามลดนะครับ จะได้คะแนนเยอะพอสมควรเลยนะครับ ตัวไหนนี่ โอเค ยิงตรงนี้แล้วกัน เอาแล้วสิ ไอ้คูณเสือก คูณ3เรายังเหลืออยู่ โอเค ด่านที่7ผ่านแล้วนะครับ ด่านที่8 คูณ1ไหมครับ โอเค สวย ด่านที่9ครับ ด่านนี้อีกแล้ว มี2ตัวแล้วกัน ก็หวังพึ่งโล่ม้าอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ นี่ขยับครับ เคาะไปครับ แค่นี้แหละ 70 โอ้โห ถึกครับ โล่ม้ายังถึก ก็ จบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ โอเค โดนด้วย เออ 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 อุ้ย ถึกว่ะ ถึกเอาเรื่อง ถึกใช่ไหม เรายกให้นายคนเดียวเลย นี่ 80,000 โอเคครับ กลุ่มที่10 ให้ท่านจบเรามาดูคะแนนกันนะครับ ว่าจะถึง 40,000 ไหมนะครับ 39,808 น่าจะตอนยิงแล้วโดนตัวเองด้วยนะครับ ก็ไม่ถึง 40,000 นะครับ ได้อยู่ 39,808 นะครับ ราชันแห่งอารีนานะครับ ก็สำหรับของรางวัลนะครับ ตอนนี้ ถ้าเป็นตามปกตินะครับ คือของจะเข้าตัวเลยนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาตรงนี้ให้แลกเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีการเตรียมตัวสำหรับอารีนานะครับ ก็ให้ทำ quest ตามที่เขาบอกเลยนะครับ ก็จะมีอัปเกรดอาวุธนะครับ อัปเกรดผลึกธาตุ อัปเกรดสัตว์เลี้ยง ฝึกฝนสัตว์ขี่ ฝึกฝนไอเทม สุ่ม rune นะครับ สุ่ม rune นะครับ จัดไป ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันสุ่ม rune อะไรนะครับ น่าจะเป็นสุ่ม rune เพชรหรือเปล่า ลองกดใช้เงินดูครับ ใช้เงินแก้ปัญหาดูครับ ไม่ขึ้นนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ เป็นกล่องรูนสีทองนะครับ อ่ะ120ลองไป จริงด้วยครับ120เพชรครับ จัดไป ในกล่องสุ่มรูน เลเวล5ป่ะ อัปเกรดอาวุธ อัปเกรดผลึกธาตุ อัปเกรดอันนี้เลเวล5จริงด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายคลิปเลยนะครับ อัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ ตอนนี้อัพจัดฝูงอยู่นะครับ อัพไปเลย เดี๋ยวค่อยจัดการนะ ฝึกครับ 34ก็ได้อะ 35 โอเค แล้วก็ผ่านนะครับ ฝึกฝนครับ ตรงนี้ครับ ฝึกฝนทักษะรับตรงนี้ครับ กดไปครับ1ที ได้เจาะเกาะมา 1% ครับ หรือเปล่า นี่ครับ อัปเกรดอาวุธ ฝึกฝนสัตว์ขี่ อ้าว ไม่ใช่เหรอ น่าจะใช้ทอง ใช้ ticket หรือเปล่า อัปเกรดธาตุ แล้วก็อัปเกรดอาวุธ โอเคครับ ก็ลองให้ ผู้ชมดูเลยนะครับ ปาไป 20 นาทีแล้ว ทำไปครับ เริ่มกระตุกแล้วครับ อัปเกรดผลึกธาตุนะครับ ผลึกธาตุก็เข้าไปตรงสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ครับ ผลึกธาตุอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็อัพไป1ขั้นครับ โห ขั้นหนึ่ง 20,000 กว่า ผ่านเพชรโดยแท้ ฝึกฝนสัตว์ขี่เหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นสถานะนะครับ นักขับนี่หรือเปล่า โอเค กดไปแล้วนะครับ ไม่รู้ขึ้นไหม จริงด้วยครับ โอ้กดไปเยอะเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองให้ดูแล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ อย่าลืมไปเล่น Survivor กับเพื่อนด้วยนะครับ ได้ทองด้วยนะครับ ในเกมนี้ทองนี่โคตรจำเป็นนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากด้วยนะครับ กล่องรุ่นเลเวล 5 ครับ โอ้โห ภูมิคุ้มกัน เขามีแล้ว ถ้าได้สีม่วงโคตรโชคดีอ่ะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน นี่นะครับ ของในราคาเลือกสีน้ำเงินนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างเนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่มีมดแดงนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็แนะนำนะครับ ไม่เต่า เอาเต่ามาก่อนก็ได้นะครับ เอาไว้ลงดันนะครับ ลงดันใหม่ที่ลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็เริ่มเทิร์นก็จะได้โล่มา 5% นะครับ ทำให้เรามีโอกาสโดนตีเยอะขึ้นนะครับ แล้วเราไม่เสียเลือดนะครับ เซฟไว้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ